สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของนางเอกสาวสวยในอดีตอย่างอุ้มสิริยากร พุกกะเวสที่ปัจจุบันนี้เธอได้ออกจากวงการไปอย่างถาวร ในอดีต อุ้มสิริยากรเป็นนางเอกที่มากความสามารถอีกคนหนึ่งของวงการ ที่มีผลงานมากมาย ทั้งแสดงภาพยนตร์ แสดงละคร งานพิธีกร งานร้องเพลง งานเขียนหนังสือ งานโฆษณา เรียกได้ว่าเธอเก่งรอบตัว แต่ทว่าในปัจจุบันเธอกลับไม่มีผลงานในวงการออกมาอีกเลย ส่วนสาเหตุจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปรับฟังเรื่องราวของเธอกันก่อนดีกว่า เธอมีชื่อจริงว่าสิริยากร พุกกะเวสมีชื่อเล่นว่าอุ้ม เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี เกิดที่จังหวัดสมุทรปราการ เรียนจบชั้นอนุบาลที่โรงเรียนอนุบาลสุวิชา จบชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนศรีวิทยา จบชั้นมัธยมที่โรงเรียนสายน้ำผึ้ง จบระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกด้านโฆษณา แล้วก็ได้รับเกียรตินิยมอันดับสอง ตอนเป็นสาว อุ้มเธอเป็นคนที่สวยมาก สวยหน้าหวาน สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการก็มาจากการชักชวนของมยุรฉัตรเหมือนประสิทธิเวชดาราผู้จัดชื่อดัง จากนั้นก็มีผลงานชิ้นแรกคือโฆษณาแชมพู Rejoice
หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานทางด้านโฆษณาออกมาอีกหลายชิ้น จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็รับบทหนึ่งในสามนางเอก ก็คือละครเรื่องสามใบไม่เถา ซึ่งก็ได้แสดงร่วมกับสองนางเอกดังก็คือแอนทองประสม กับสุทธิตาเกตานนท์ ซึ่งในปีเดียวกัน เธอมีผลงานการแสดงละครพร้อมกันอีกสองเรื่อง ก็คือเรื่องร่มฉัตร เรื่องร้อยรถบทละคร หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงละครออกมาอีกประมาณ สิบ กว่าเรื่อง ซึ่งบทบาทที่เธอได้รับก็จะเป็นบทนางเอกเป็นหลัก บางครั้งก็จะเปลี่ยนไปรับบทรองบ้าง สำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์เธอแสดงเพียง สาม เรื่องเท่านั้น ก็คือเรื่องโคลนนิ่ง คนก๊อปปี้คน เรื่องมนรักทรานซิสเตอร์ เรื่องคืนไร้เงา นอกจากนี้ก็ยังมีผลงานการแสดงละครเวที แล้วก็ยังเป็นพิธีกรร่วมอีกหลายรายการ อย่างเช่นรายการไฮไนท์ รายการลุ้นข้ามโลก รายการสไปซ์ รายการคุยกันวันหยุดกับวีระธีรพัฒน์ รายการที่นี่ประเทศไทยเป็นต้น แล้วก็ยังมีงานเขียนหนังสืองานแปลอีกหลายเล่ม อย่างเช่นหญิงสาวกับต่างหูมุก เอมิลี่มีหางเป็นต้น แล้วก็ยังได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อย่างเช่นรางวัลพระราชทานพระสุรสวดีครั้งที่ ยี่สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่องมนรักทรานซิสเตอร์ รางวัลแฮมเบอร์เกอร์อวอร์ดครั้งที่ หนึ่ง นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องมนรักทรานซิสเตอร์ รางวัล Star Entertainment Awards ปี สองพันสาม ครั้งที่ สอง รางวัลผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากภาพยนตร์เรื่องคืนไร้เงา รางวัลแฮมเบอร์เกอร์อวอร์ดครั้งที่ เจ็ด นักแสดงหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องจิตประภัสสร ต่อมาเธอก็ได้ตัดสินใจออกจากวงการแล้วก็ไปมีครอบครัว เธอแต่งงานกับนายคริสโตเฟอร์ มาร์ควอร์ดซึ่งเป็นครูสอนภาษาชาวอเมริกัน ที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันย่านปทุมวัน เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ซึ่งทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันสองคน ซึ่งตอนนี้เธอกับครอบครัวก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศอย่างมีความสุข เธอรับหน้าที่เป็นแม่บ้าน คอยดูแลลูกๆอยู่ที่บ้าน ชีวิตไม่ได้เดือดร้อนอะไร สุขภาพร่างกายก็ไม่ได้เจ็บให้ได้ป่วยอะไร ที่เห็นรูปออกมาก็เนื่องจากว่าเธอเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ แล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าตา เพราะว่าอยู่ต่างประเทศ และอีกอย่างสามีก็ชอบแบบนี้ ชีวิตเธอมีความสุขดี ซึ่งเธอก็จะอัปเดตชีวิตเธอทางสื่อออนไลน์เป็นประจำ